แต่เหมือนไม่ต้องเลยอุตส่าห์ดู
โอเคครับ ขอบใจทุกคนมากนะครับ ที่มาอวยพรวันเกิดปีนี้
ถ่ายภาพนิ่งหน่อย
ปีนี้ครูอายุเท่าไหร่อ่า
มีเป๊ะ
ก็ ก็พวกเราก็เปรียบเสมือนลูกๆนะ ก็ประมาณลูกครูนั่นแหละ ก็ให้พวกเรารักพ่อแม่รักผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีนะขอบใจทุกคนมากครับขอบใจมากครับ
ขอบคุณครับ
ตัวแทนเร็วๆเป็นตัวแทนพูดเร็ว
ฮะ อ๋อ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอ
โอ้ ลืม ให้พูดก่อน
ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงค่ะ อันไหนที่พวกหนูทำไม่ดีหรือว่าล่วงเกินไป อันนี้พวกหนูก็ขอโทษอาจารย์ไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครู
Happy birthday ค่ะ
พวกเราทำดีทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ขอบใจมากๆทุกคนนะครับ ครับ
เอ็มส้ม
ๆสิ่งสิ่งแรกที่ทำคือ
ทำเค้กลง
ส้มหาย ทำความสะอาดด้วย
ยังไง
นี่ค่ะ
ครับ ครับครับครับ ขอบใจมากทุกคนนะครับ
เก็บส้มก่อน
ส้มอยู่ไหน
คุณตามีทิชชู่ไหม
เซอร์ไพรส์
เรียกมีทิชชู่
เซอร์ไพรส์จริงๆ
เซอร์ไพรส์แต่แค่ส้มเซอร์ไพรส์ก่อน
เซอร์ไพรส์มากเลยเมื่อกี้
มีทิชชู่ไหมอันขอเลยจะเอามาเช็ด.